ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits เนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดต Blox Fruits มาฝากนะก็เป็นอัปเดตที่ สิบเจ็ด นะครับผม part ที่ สอง นะก็ part นี้นะครับผม spoil โดย owner นะฮะก็คือผู้สร้างเกมของ Blox Fruits นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขา spoil อะไรมาบ้างนะฮะก็อันนี้นะครับพี่ก็จะเอารูปมานะครับผมพี่ไม่อยากเอาคลิปวิดีโอของเขามาเป็นตัวเต็มนะ ก็ใครอยากดูตัวเต็มนะฮะก็ไปดูได้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์คลิปของ owner นะฮะไว้ให้ที่ใต้คลิปเนาะโอเคก็รูปแรกนะครับผมก็จะเป็นรูปของฟินิกซ์นะครับผมแบบ awake แล้วนะที่แบบแปลงร่างนะฮะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบท่าแปลงร่างแบบใหม่นะเท่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างฟินิกซ์แบบ full body นะครับผมก็เท่นะ ก็สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill นะฮะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น skill ไหนนะไม่แน่ใจว่า Z หรือ C นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก skill หนึ่งนะครับผมในร่างฟินิกซ์นะครับร่าง full body นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างแบบครึ่งนะครับผมแบบ half นะก็คือใช้ skill แบบร่างครึ่งท่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็น skill ที่สองนะฮะก็พี่เรียงมาให้ในคลิปมันอาจจะไม่เรียงนะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอาวุธใหม่นะครับผมสามง่ามเนอะพี่ว่าจะคล้ายๆอาวุธของโฮดิโจนนะฮะอันนี้ก็จะเป็น skill นะครับผมแทงแล้วก็ดึงนะ ไปดูในคลิปได้นะครับ อันนี้นี่เห็นปะเป็น skill แบบแทงปุ๊บแล้วก็ดึงเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น skill พุ่งแทงนะครับก็ไปดูในคลิปได้เหมือนกันนะ อ่ะต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ้าทะเลนะฮะโมเดลใหม่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นภาพสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นมิติกระจกนะฮะของผลโมจินะฮะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าท้ายคลิปมันกระพริบมากเลยนะ ตัดรูปนี้มาให้ดูนะฮะก็เป็นแบบ spoil ลับๆอะไรเงี้ยของท้ายคลิปนะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตที่ สิบเจ็ด part ที่ สอง นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวนี่ครับผมผลฟินิกที่ยังไม่ awake กันดีกว่านะ มีใครอยากดูก็ดูต่อได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองผลฟินิกที่ยังไม่ awake ไปลอง พี วี พี ดูด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเอาผลฟินิกนะครับผมไปลองรีวิว skill ที่ยังไม่ awake กันดูนะครับผม ก็ผลฟินิกนะราคาหนึ่งล้านแปดแสนเบลีนะครับ ผลฟินิกผลฟินิกผลฟินิกอ้าวเราใช้อยู่แล้วนี่นะ <laughs> เอาเราใช้อยู่แล้วนี่นะครับผลฟินิกนะครับผมอ่ะตอนนี้พี่ก็ใช้อยู่นะ ก็ mastery พี่นะครับสองร้อยห้าสิบห้านะครับ mastery ยังน้อยอยู่เลยเนาะมาเดี๋ยวมาลองรีวิว skill กันดูดีกว่านะครับ ก็สำหรับผลฟินิกนะครับผม skill แรกนะ skill Z นะครับผมใช้หนึ่ง mastery ก็คือ skill นี้นะครับ ก็มันดูเรียบๆง่ายๆเนาะ <laughs> ก็โดนเข้าไปครึ่งหลอดนะครับผม แล้วก็ skill X นะครับผมเป็น skill heal ฟื้นฟูเลือดนะครับอย่างนี้เนาะโอ้ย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 หูยผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ค่อยสู้เดี๋ยวค่อยสู้เราแป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นด้วย <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอันนี้จะเป็น skill Z นะครับผมนี่เป็น skill นี้นะครับ ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เนาะแล้วก็อันนี้ skill X ฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ skill C นะครับผมคือ skill นี้ฟูหมุนตัวแล้วก็เตะแค่นั้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ skill V นะครับผมเป็น skill แปลงร่างแบบ full body นะครับ นี่อย่างนี้เนาะอ่ะปลดร่างก่อนนะครับ แล้วก็ skill F นะครับผมเป็น skill บินแบบครึ่งค่อนนะครับผมแบบ half นั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวมาลองกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็มีคนอยู่พอดีเลยมามาชุบตุ้มฟึบไม่รู้จะโดนไวหรือเปล่านะครับ ห้ามโดน stun เลยเพราะคนนี้เขาใช้ผลน้ำแข็งนะฮะห้ามโดน stun เลยอะเนี่ยถ้า stun นี่คือแย่เลยนะตุ้มไปทีนึงโอ้ยโดน stun โดน stun ยิง ยิงชึบมามามาใช้ปืนพิษนี่เล่นยากนะฟูมาแล้วมาแล้วมาจะ stun จะ stun ตุ้ม <laughs> ยิง ยิงฟูนี่แน่โดนไปทีนึงชุบชุบโยกโยก ยิง ยิงเฮ้ยโดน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 นี่แน่โดนไหมชึบยิง <laughs> ยิง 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 <laughs> <laughs> ยิง มามา ยิง ยกยกก่อนยกก่อน ยิง <laughs> ยิง นี่แหละโดนแล้ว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  combo combo โอ้ยเกือบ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  ยิง ยิง <laughs> ยิง นี่แหละโอ้ยเกือบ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 โอ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ชึบชึบ ยิงโอ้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 ไม่โดนไม่โดนไม่เข้าหรอก <laughs> ไม่เข้าหรอก ยิง ยิง <laughs> เลือดลดลงไปเนี่ย ยิงทั้งวันก็ไม่ตาย นี่เนี่ย <laughs> ยิงเอาโดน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 จริง <laughs> มามา จุยโดนแล้ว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  โดนแล้วโดนแล้วปืนพิษมาแล้วโอ้ยเกลือเกลือ โอ้ย โดนโดน combo โดน combo โดน combo ยิง ยิงเอาไปไหนละ เอาเข้า safe zone แล้ว ไม่สู้แล้วเหรอโอ้โดนไปครึ่งหลอดนะครับ <laughs> ยังโดนอยู่นะ ยังไม่หมด พี วี พี นะ เอามาเล่นกันให้จบมาเล่นกันให้จบ เล่นกันให้จบ เอาเปลี่ยนผลเปลี่ยนผลท่านผู้ชม เอาไปเปลี่ยนผลเองนี่แน่ ยิง ชิบชิบโอ้ยโดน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  โดนโดน ไปเปลี่ยนเป็นผลมืดนั่นเองนะครับ โอ้ ชุบ ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน นี่แน่ นี่แน่ ยิง ยิง อ๋อไปเปลี่ยนผลนะครับ ชึบ ปูอยู่ โดนไหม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 โดนจุ๊บ <laughs> มามาฮิวก่อนฮิวก่อนโกงโกงโกงก่อนโกงก่อน <laughs> ทำอะไรยังไม่หมด พี วี พี เปลี่ยนผลอีกแล้ว โอ้ผลพระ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 เข้าทางผลพระเข้าทาง มามามาผลพระเข้าทางผลพระเข้าทาง ผลพระเป้าใหญ่เป้าใหญ่นะผลพระ ผลพระเป้าใหญ่นะ อุ้ยอุ้ย เป้าใหญ่นะ เป้าใหญ่นะ อยู่ๆ นี่แน่ ผลพระเป้าใหญ่นะโอ้เป้าใหญ่ขนาดเป้าใหญ่ยิงไม่โดนอะ นี่แน่ ไป อืม <laughs> เป้าใหญ่นะผลพระโอ้เปลี่ยนมากี่ผลละ นี่แน่ ชึบ <laughs> ใครจะไปชนกับผลพระเออ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เป้าใหญ่โอ้วืดวืดเฉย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 เอ้ยวิ่ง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  นี่แน่โดน นี่แน่ นี่แน่มา full body กันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมมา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 แต่มันใช้ดาบไม่ได้แค่นั้นเองนะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ยโดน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  ฮิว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  โอ้ย โอ้ยเจ็บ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  นี่แน่ นี่แน่ ฮิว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  ฮิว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  มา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 ไม่แน่หลบได้ หลบได้เหรอ มาอีกทีนึง ยิง ยิง นี่แน่ ปึ๊บฮิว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  นี่แน่โหเลือดยังอึดอ่ะ ยังอึดอ่ะ ยังอึดอ่ะ ใช่ เฮ้ย ตายยากจริงคนนี้ ยังอึดอ่ะ มา มาเป้านิ่งเป้านิ่ง เป้าใหญ่เป้าใหญ่มาเป้าใหญ่เข้ามา จุ๊บโดนไหมโดนไหมโดนไหม จุ๊บอ่ะพี่ยอมตายให้เขาแล้วกันเนาะยอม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 เหนื่อยละ เฮ้ยเหนื่อย skill มันโจมตีมันมีแค่สอง skill อะท่านผู้ชมเล่นค่อนข้างยากนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนอะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตที่ สิบเจ็ด part ที่สองนะแล้วก็รีวิวผลฟินิกที่ยังไม่ awake เอามาลอง พี วี พี ดูนะก็ skill มันมีให้ใช้งานได้น้อยนะครับผมก็ดีแล้วนะที่มัน awake นะ โอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจบด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย